เก็บกระเป๋า ออกเดินทาง สู่จุดหมายไม่ว่าใกล้หรือไกล ออกไปค้น ออกไปหา ศิลปินทั่วฟ้า เมืองไทยของเราจะอยู่ตรงนั้นตรงนี้มีเรื่องราวมาเล่า ให้โลกนี้ได้รับรู้ จะหวานจะเขียนเล่นร้องจะขอตามไปดู พูดคุยเรื่องราวอย่างคนอารมณ์ศิลป์ ตลอนศิลป์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับผู้หญิงเก่งคนหนึ่งนะครับ แกชื่อว่าพี่แจงหรือพี่วารินใจจันทึกนะครับ ผู้หญิงคนนี้แกเป็นผู้หญิงที่เชียงใหม่ แต่มาเปิดแกลเลอรี่อยู่ที่กรุงเทพนะครับ และผมยังทราบอีกอย่างหนึ่งว่า แกเคยเรียนอยู่ที่สถาบันเดียวกับพี่วังมาก่อน
ใช่ ซึ่งปัจจุบันนี้เรียกว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตภาคพายัพ แล้วพี่ก็ยังรู้มาอีกนะว่า พี่เขาตอนสมัยเขาเรียนนะเขาได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง แล้วพี่ก็อยากรู้ว่าเส้นทางชีวิตอะที่มาถึงปัจจุบันเนี้ยพี่เขาทำยังไง พี่อยากเอาเป็นแบบอย่าง แล้วท่านผู้ชมรู้ไหมว่าคำว่าสลาซึ่งเป็นภาษาเหนือเนี่ยมีความหมายว่ายังไง เรามาหาคำตอบในจากในตัวพี่เขากันดีไหมครับ
ตอนจินตนาการแห่งความศรัทธา วันนี้รายการตะลอนศิลป์นำผู้กันเบอร์เล็กสองคน เอกและวังมาพบกับศิลปินที่มีชื่อว่าสล่าวารินใจจันทึก ศิลปินหญิงช่างแกะสลักมือฉมังแห่งแดนล้านนา จากศิลปินแกะสลักไม้แบบพื้นบ้านที่ได้ประสานประสบการณ์จากงานช่างไม้ที่ได้เรียนรู้มาเข้ากับจินตนาการทางศิลปะจนกลายเป็นการสร้างสรรค์งานแนวใหม่ที่เรียกว่าเป็นสื่อผสมกับงานจิตรกรรมเขียนสีโดยใช้เทคนิคที่ถูกคิดค้นขึ้นมาใหม่นั่นเองครับจินตนาการ พลังอันมหาศาลเป็นสิ่งลี้ลับที่ศิลปินหลายๆคนสามารถสร้างสรรค์ให้อยู่ในผลงานทางศิลปะนั้นๆได้ งานของสล่าวารินเต็มไปด้วยจินตนาการบวกกับความเชื่อ ความศรัทธา ดูเหมือนมีพลังอันเร้นลับบางอย่างที่ยากจะอธิบายแฝงอยู่ในผลงานของเธอ และคล้ายจะสะกดผู้ชมให้นิ่งได้ อาจจะเป็นพลังแห่งความเชื่อและความศรัทธาที่เธอมีต่อองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าที่มีความเมตตากรุณาต่อมวลมนุษย์ ทรงประทานความสำเร็จ ทรงช่วยปัดเป่าอุปสรรคทุกอย่างให้มนุษย์ทุกผู้ทุกนามที่เคารพบูชา พลังศรัทธานี้เมื่อรวมเข้ากับความรักศิลปะและความมุ่งมั่นที่จะทำงานศิลปะถวายแด่องค์พระพิฆเนศทำให้งานของเธอดูขลังน่าเลื่อมใสบูชาเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ เราจะไปทำความรู้จักตัวจริงที่แท้จริงของเธอกันครับ
ท่านผู้ชมครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ใกล้ชิดกับผู้หญิงที่มีความสามารถ แต่ดูๆแล้วไม่ใช่มีความสามารถอย่างเดียวยังมีเสน่ห์สวยด้วยนะครับ แล้วเราก็มายิงคำถามแรกกันเลยที่เมื่อกี้ที่ผมอยากรู้ กับคำถามคำว่าสลาในความหมายของพี่ วารินมีความหมายว่าอย่างไงครับ
สลานะคะ ภาษาพูดมันจะมีหอหีบด้วยสลาค่ะ แต่ภาษาเขียนเนี่ยจะเป็นสลาสลาเนี่ยเป็นภาษาพื้นบ้านล้านนานะคะ
อือฮึ
ในอดีตเราจะใช้กับคนแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน ก็คือล้านนาในอดีต ก่อนที่ล้านนาจะมารวมกับสยามประเทศในปัจจุบันซึ่งก็คือประเทศไทยนะคะ คือ <coughs> คนที่ทำงานสายช่างช่างศิลป์นะคะ อย่างเช่น ช่างวาด ช่างปั้น ช่างแกะสลัก ช่างดุลโลหะ งานในข่ายของหัตถศิลป์เราจะเรียกบุคคลเหล่านั้นว่าเป็นสลา
สลา
ใช่ แล้วก็คนจะเป็นสลาเนี่ยเขาจะถ่ายทอดมาแบบจากรุ่นสู่รุ่น เหมือนตัวพี่อะนะคะปู่พี่ก็เป็นสลา
อ
พ่อพี่ก็เป็นสลา
ืม
อ๋อแบบ สืบกันมาเลย
เชื้อซ่า
ใช่ ใช่ค่ะสืบสืบทอดกันมาเป็นเหมือนกับภูมิปัญญาพื้นบ้าน ซึ่งถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะคะตัวพี่มีโอกาสไปเรียนกับสลาเพชรวิริยะ
อ่า
ซึ่งเป็น สลาแกะช้าง แกะไม้ แกะสลักเนี่ยค่ะ
พี่แกะไม้เนี่ยนะ
ด้วยค่ะ ตอนแรกๆเนี่ยพี่แกะไม้ พี่เกิดในบ้านช่างไม้ คุ้นเคยกับเรื่องไม้
โอ้
ทำงานแกะไม้ ดูขัดแย้งกับบุคลิกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่นั่นคือก่อนที่พี่จะมาเรียนศิลปะหรือว่าพี่ตั้งแต่เด็กๆพี่ก็จับมาเลย
เอ่อถ้าเรียนแกะไม้จริงจังเนี่ยจะมาเรียนตอนประมาณอายุสามสิบกว่าๆไปเรียนกับสลาเพชรนะคะ แต่ตัวตัวพี่เนี่ย ครอบครัวทำงานเฟอร์นิเจอร์ จะคุ้นเคยกับเรื่องไม้มาตั้งแต่เด็กๆ
แล้วแล้วพี่หันมาเขียนรูปหรือมาชอบการ painting นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
มันค่อยๆคลี่คลายชีวิตเราค่อยๆคลี่คลายมา เขาบอกว่าคนเราถ้าเป็นอะไรเนี่ยถึงที่สุดเนี่ยแม้จะไปเป็นอย่างอื่นมาก่อนที่สุดแล้วเราจะกลับมาหาตัวตนเรา
อือฮึ อ๋อ
โจทย์มีอยู่ว่าเรารู้ไหมว่าตัวเราเป็นอะไร บางคนรู้แต่ไปจับต้องไม่ได้ แต่ตัวพี่รู้ว่าพี่เป็นคน อะไร พี่เป็นคนวาดรูป พี่ก็เพียรที่จะเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในชีวิตของการวาดรูปจนได้ แต่กว่าจะมาได้ก็สาหัสนะคะ
อ๋อ
สาหัสสาหัส
ยังไงเอ่ย
คือบ้านพี่เป็นครอบครัวที่ค่อนข้างจะยากจนก็ เอ่อพอตอนไปเรียนเราเรียนจบเราก็แต่ตอนเรียนนี่คือทำงานหนักมากนะคะที่ที่แผนกคือเรียนที่ออกแบบอาจารย์จะรู้ดีเลยว่าถ้ามีทุนอะไรมาเนี่ยจะต้องให้ยายวารินก่อนนี่พอเรียนจบเราก็ไปทำงานในสายที่เราเรียนมาทาง Product Design พี่เรียน Product Design นะคะออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
อยู่บริษัท
เป็นบริษัทค่ะ
อืม
ก็ใช้เวลาหลายปีในการทำงานซึ่งทำงานหนักมากก็ได้สตังค์เยอะ ทำให้เอ่อ ทำให้ใช้หนี้สินที่บ้านจนหมดส่งน้องเรียนจนหมดค่ะจนวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราเราไม่ต้องหาสตังค์มากแล้วขอหาความสุขให้ตัวเอง แต่ระหว่างที่เราทำงานเนี่ยเราพี่จะรู้ตัวว่าชอบอยู่นิ่งๆคนเดียวเวลาที่กลับมาจากออฟฟิศเนี่ยเราจะมีห้องน้องๆเรียกห้องศิลปะ ก็จะเข้าไปขลุกอยู่ในห้องนั้นทำอะไรก็ได้ที่
ศิลปะ
ไม่ต้องยุ่งกับใครใครอย่ามายุ่งกับฉันฉันขอคุยกับตัวเอง ก็คือปั้นบ้างเปเปอร์มาเช่ลงรักปิดทองอะไรที่เขาเขามีเปิดสอนเราไปเรียนหมดแล้วก็เพียงแค่ขอให้ได้อยู่กับตัวเองเวลาที่เลิกงานมา
อืม
แล้วเวลาที่เข้าไปในห้องนั้นจะรู้สึกถึงว่าตัวเองใหญ่อะตัวเองยิ่งใหญ่ตัวเองช่าง control ทุกอย่างได้เพราะว่าเราสามารถจัดสรรทุกอย่างด้วยมือเรา
ด้วยมือเราใช่ครับผม
ใช่ไหมคะ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าสิ่งนี้คือความสุขของชีวิตแล้วเราจะปล่อยเข้าไปเหรอพี่ไม่ปล่อยพี่ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ให้ได้วาดรูปอยู่ทุกๆวัน
ธรรมดาผู้หญิงจะเขียนเพื่อสวยๆงามดอกไม้หรือทิวทัศน์แต่พี่กลับมาเขียนพระพิฆเนศ
พระพิฆเนศ
ที่เป็นสัญลักษณ์
ค่ะ
พี่พี่มีความชอบส่วนตัวหรือพี่เอาสัญลักษณ์ตัวนี้เพราะอะไร
พี่ว่าพี่ยิ่งกว่าชอบนะพี่อยู่อยู่ในจิตใต้สำนึกอยู่ในทุกๆลมหายใจของพี่พระพิฆเนศอยู่ในความรู้สึกอะอยู่ในจินตนาการตื่นมาก็จะเห็นท่าน
พี่นับถือศาสนาพุทธปะครับ
ใช่ค่ะพี่นับถือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่หนึ่ง
อ่า
ค่ะ
ครับ
แล้วก็พวกเราเนี่ยเป็นคนศิลปะจะรู้ดีว่าท่านเนี่ยเป็นเทพ ของศิลปะ
อือฮึ
ใช่ไหมคะเป็นบรมครูช่างเป็นพ่อครูช้างพี่เป็นช่างไม้ที่บ้านเนี่ยจะมีองค์พระพิฆเนศตั้งแต่เล็กๆเราจะเห็นอาพี่ทำโรงงานเฟอร์นิเจอร์พี่ก็จะเห็นองค์พระพิฆเนศอยู่ที่อยู่ที่โรงงานแล้วก็จะยกมือสาธุสาธุ
อืม
เราไม่รู้หรอกว่า <coughs> ว่าท่านเป็นใครแต่ด้วยความเป็นเด็กอะ
ในตอนนั้นนะครับ
ค่ะเป็นเด็กอุ้ยชอบจังเลยอะคนอะไรมีหัวเป็นช้างทำไมชอบเราก็ยกมือสาธุเราก็รู้สึกรักผูกพันจนเรามาเรียนแล้วถึงรู้อ๋อท่านเป็นเทพของพวกเรานี่เองเป็นเทพของศิลปะ ท่านยังเป็นตาสัญลักษณ์ของกรมศิลปากรหรือ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
หน่วยงานสำคัญทางด้านศิลปะวิทยาการทุกคนต่างบูชาท่าน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะแล้วพี่ก็มีความโชคดีที่จะได้ข้อมูลท่านแปลกๆเสมอ
อืม
เรื่องแปลกๆที่คนไม่รู้พี่ก็จะได้รู้โดยบังเอิญเสมอค่ะ
เอายกตัวอย่างสักอย่าง
ยกตัวอย่างเช่นท่านมีรูปลักษณ์หรือในภาษาทาง <coughs> การบูชาเทพเราเรียกว่าปางอวตารที่เป็นผู้หญิง
อ่ะผมก็เพิ่งรู้จักเมื่อกี้ผมจะถามพี่เลยว่า
นี่นี่
พระพิฆเนศที่ผม ทราบมาในในในเชิงของผมเองคือท่านเป็นผู้ชาย
ผู้ชาย
แล้วทำไมพี่เขียนออกมาเป็นแนวผู้หญิง
ผู้หญิงค่ะ
เอ อ
ปางนี้ชื่อว่าพระคเนสานีนะคะ จะปรากฏอยู่ทั้งหมด ห้า ประเทศ อินเดีย ทิเบต เนปาล มองโกเลีย แล้วก็บาหลี ประเทศเราเป็นประเทศที่หก แต่ละประเทศก็จะเรียกนามของท่านเนี่ยต่างกัน คเนสานี
อ๋อ
กัญจนารี กัญจนานี แล้วแต่ภาษาของท้องถิ่นนั้น ท่านจะมีประวัติ มีตำนานเป็นเรื่องเล่าแล้วก็เป็นประติมากรรมเก่าแก่เลยนะคะ อยู่ที่อินเดียใต้ คนในอดีตบูชาพระคเนสานีเพื่อขอลูก อาจจะเป็นความเชื่อในลัทธิที่บูชาเทพีเป็นใหญ่ ก็เลยให้ความสำคัญกับผู้หญิงก็เป็นได้ค่ะ ค่ะ
ศิลปะที่เกิดจากจินตนาการผสานเรื่องราวจากความเชื่อ เรื่องเล่าในรูปแบบที่เป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัวของสล่าวารินใจจันทึก งานจิตรกรรมที่ได้นำเสนอเทคนิคผสมชนิดต่างๆ ร่วมกับเทคนิคการวาดในแบบที่ศิลปินถนัดและชื่นชอบ รวมถึงภาพวาดต่างๆ ที่บ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ และเป็นตัวตนของสล่าวาริน
สำหรับตัวแจงเนี่ยก็ยังไม่ทิ้งเรื่องราวของช้างของพระพิฆเนศที่ที่นำมาบวกเรื่อง นำมาบวกมาผสานจนกลายเป็นเรื่องใหม่เป็นความใหม่ในตัวงานนะคะซึ่ง เชื่อว่าคนที่เขาดู เขาก็จะรู้ว่านี่คือยังมีความเป็นตัวตนของเราอันนี้เราเรียกว่าอัตลักษณ์ซึ่ง ศิลปินหรือคนทำงานทุกคนเราจะหวงสิ่งนี้มากไม่ได้หวงโดยจริตนะคะมันเป็นไปโดยธรรมชาติเพราะว่าการที่เรากลั่นอะไรออกไปแล้ว เออมันจะกลั่นจากสิ่งที่เป็นจิตใต้สำนึกของเราจริงๆค่ะ
สิ่งพิเศษนั้นคือ พลังแห่งจินตนาการ เป็นภาพแห่งความคิดเฉพาะของศิลปิน ที่จะต้องผ่านขั้นตอนของการกลั่นกรอง และถ่ายทอดออกมาเป็นความสำเร็จแห่งการสร้างสรรค์ และเพื่อรอคอยผู้ที่จะรับรู้ถึงพลังแห่งจินตนาการเหล่านั้น ที่ศิลปินได้ถ่ายทอดออกมาครับ
เอาพี่งานพี่ดูเหมือนเป็นเอกลักษณ์ของพี่เองอ่ะแล้วพี่ได้อิทธิพลหรือความคิดมาจากใครหรือเปล่าหรือว่าใครที่เป็นศิลปินในดวงใจพี่
อ่า
ศิลปินในดวงใจเนี่ยจริงๆมีหลายท่านมากเลยนะคะหลายท่านมากในช่วงที่ทำงานสมัยแรกๆเนี่ยด้วยความที่ไม่ได้เรียนทางสายศิลปะ ดังนั้นเราต้องดูงานของผู้ใหญ่
ใช่
ดูงานของศิลปินท่านอื่นๆเพื่อเป็นต้นแบบในการทำงานไม่ใช่การลอกเลียนแบบนะคะไม่ใช่การก๊อปปี้แต่เราดูหัวใจของงานอย่างบางท่านน่ะทำงานโครงสีได้สวยมากเราดูอารมณ์ของสีแล้วก็คิดว่าทำไมเขาถึงใช้โครงสีแบบนี้แล้วเราก็ลองนำอารมณ์แบบนี้มาใช้กับงานเรา
อืม อ่าฮะ
นะคะหรืออย่างบางท่านอย่างพี่ประทีปโคชบัว
อ่า
อ่า
อู้ก็จะเซอร์ก็จะเซอร์ก็จะหลุดมากแล้วอู้พี่ทิพย์คิดได้ยังไงอ่ะ
นะ
ใช่ใช่ไหมคะแล้ว
ใช่ครับ
อู้พี่ทิพย์คิดได้ยังไงอ่ะเซอร์มากพี่ทิพย์เหมือนจะหลุดเลยอ่ะแล้วเราลองเราลองลองลองคิดเอาว่าเวลาที่เขาคิด
<laughs>
อะไรแบบเนี้ยเขาจะเอาโจทย์อะไรมาคิดนะ
ใช่
สิ่งหนึ่งที่พี่รู้เลยก็คือ สิ่งนั้นต้องไม่มีอยู่จริง
อือฮึ
ถ้าที่ตาเห็นคือคนธรรมดาย่อมเห็นได้
ใช่
คนเป็นศิลปินคนสร้างงานจากหัวใจย่อมไม่เอาตามอง
ถูกต้อง
ย่อมเอาย่อมเอาหัวใจมอง แต่ในการมองของแต่ละคนมันจะมี
ใช่ครับ
moment มีรายละเอียดที่แตกต่างกัน ซึ่งนั้นมันอยู่ในจิตใต้สำนึกอยู่ในส่วนลึกมากๆ
ใช่
มันจะสนุกตรงที่เราดึงเขาออกมาได้ไหม
อือฮึ
พี่เชื่อว่าคนทุกคนมีจินตนาการส่วนลึกที่ซับซ้อนมาก เพียงแค่ว่าเขาถ่ายทอดออกมาได้โดยวิธีไหน บางคนออกมาเป็นการเขียนหนังสือ แต่งเพลงใช่ไหมคะ เพลงก็จะให้ moment อารมณ์เนื้อเสียงที่ปะทะคนสัมผัสเช่นกัน เราเป็นคนวาดรูป เราสื่อสารโดยการถ่ายทอดออกมาเป็นฝีแปรง เป็น moment ทางมวลสี การปะทะด้วยสายตาแล้วก็จิตใจ พี่เคยหลายทีขับรถอยู่ เชื่อไหมเห็นเมฆ เห็นเป็นเรื่องราวอะเป็นเรื่องอะเด็กๆเขาเขาคงเคยเห็น พวกเราก็เคยเห็นเมฆที่เป็นเรื่องราว แต่คนเห็นแล้วสวยจัง bye bye แต่เรา <laughs> เฮ้ยสวยอะจอด จอดเลยทำทุกวิถีทางที่เราจะ save ความรู้สึกตรงนั้น save อารมณ์ตรงนั้นให้ได้เราถ่ายจากมือถือเก็บไว้อ่าเราจะเก็บเป็นทั้ง Word เป็นทั้งลายเส้น อันนี้ข้อมูลเหล่านี้ถึงจะเตรียมเอามาทำงาน
คือคือเขียนเป็นข้อความเลยนะ
เป็นข้อความกำกับด้วย
ไม่ค่อยไม่ค่อยมีแล้วของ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 เราไม่ค่อยมีของเราส่วนมากจะสเก็ตกันสเก็ตลง
ไม่ค่อยมีใครนะคะ
ใช่
ไปเลยตีสเกลอะไรก็ว่ากันไปอันนี้คือว่า
สเก็ตคร่าวๆ
sketch Word เป็นข้อความ
เป็นข้อความด้วยเป็นภาพสเก็ตล่างๆอะค่ะแล้วก็มีลูกศรโยงปุ๊บปุ๊บตรงนี้จะคืออะไรไอตัวหนังสือเนี่ยมันบรรยายได้ชัดนะคะ
โอ้มันแต่งหนังสือเลยอะ
ค่ะสนุกสนุกมาก
แล้วผมเห็นพี่ก็เหมือนกับเป็นตอนนี้ก็เหมือนกับเป็น ต้นแบบของผมแล้วกันนะที่ประสบความสำเร็จ
จ้า
แล้วผมอยากรู้ว่าในในเชิงที่ธุรกิจหรือว่าที่พี่โตขึ้นมาได้ขนาดเนี้ย อ่าพี่ทำยังไงพี่
อือฮึ
พี่ไต่ขึ้นมายังไงแล้วอุปสรรคอุปสรรคหลักๆเลยอ่ะที่พี่เปิดร้านพวกนี้แล้วสอนน้องๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับพี่
ค่ะ พี่คิดว่าคนหลายๆคนอยากรู้เรื่องนี้มาก คนนอกวงการก็อยากจะรู้ว่าพวกศิลปินมันอยู่กันได้เหรอ
ครับ ดูได้
โอ้คำถามนี้นะ
ไหม
คำถามรอบทิศสำหรับผมมันเจอบ่อยเหมือนกัน
เจอบ่อยใช่ไหมคะเขาบางบางแต่บางคนเขาก็จะถามแบบประนีประนอมถามไม่ให้เราเสียน้ำใจอยู่ได้
ครับผม ใช
อยู่
่
อยู่ได้แต่
ได้
อยู่อย่างรู้ตัว
อยู่อย่างพอเพียง
อยู่อย่างพอเพียงอย่างที่พ่อสอนเราค่ะคนศิลปะเนี่ยมัน มีอะไรที่เตือนสติให้รู้ตัวเสมอ บางทีการมีชื่อเสียงก็เป็นข้อเสีย
ใช่ครับ
แต่นั่นก็คือข้อดีต้องใช้ให้เป็นคนที่จะซื้องานต้องมันต้องใจล้วนๆ
ต้องใจล้วนๆมีตังค์อย่างเดียวบางทีไม่พอเนาะต้องชอบจริงๆอ่ะพี่
ใช่ ใช่ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องทำด้วยใจล้วนๆคนที่เขามารับภาพเราเขาย่อมซื้อด้วยใจล้วนๆงานศิลปะถ้าจัดหมวดเป็นสินค้าก็เป็นสินสินค้าที่มีคุณค่าทางความรู้สึกมากๆเป็นอะไรที่
ใช่
มีคุณค่ามากอ่ะเพราะว่าคนที่ทำผู้ผลิตสินค้านี้คือผลิตด้วยหัวใจนะ มันแต่มันก็ไม่ง่ายนะคะมันจะมีช่วงที่เราอยู่ไม่ได้มีคนทุกคนหนึ่งเดือนนี้ไม่เคยขายงานได้เลยพี่เชื่อมั่นว่าลองไปถามเลยมี
นี่
มีอยู่ยังไงสู้กับสู้กับใจตัวเองยังไง
อ่าแล้วพี่อยู่ยังไง
เวลาที่มีพี่จะยิ่งยิ่งทำงานให้มาก จะยิ่งเข้าไปนั่งทำงานเวลาที่มันมีพีคมีไอ้เรื่องปัญหาเรื่องปัจจัยเข้ามาเนี่ยพี่จะนั่งทำงาน เวลาที่มีความรู้สึกลบเนี่ยมันจะมีพลังบวกซ่อนอยู่แต่เราเพียรโฟกัสหาเขาหรือเปล่าเวลาที่เราพีคมากๆอ่ะตัวเราคนเดียวเท่านั้นที่จะดึงพลังบวกแล้วก็ดึงให้เราต่อสู้ได้ออกมาทำงานเข้าไว้ฟิลที่มันลบบ้างบวกบ้างทุกอย่างกลั่นออกไปเป็นงานได้หมดแล้วงานจะให้ของขวัญเรา
อ่าแล้วผม ยังทราบว่าพี่มีโครงการอีกหลายๆอย่างและอย่างผมก็มีความฝันผมก็อยากรู้ว่าพี่มีความฝันที่ยังอยากทำอะไรอีกบ้างอ่ะอืม
ความฝันของพี่เนี่ย เวลาพี่ฝันอะไร พี่จะไปทำจนได้ทุกครั้ง
อือฮึ
ฝันว่าอยากมีแกลเลอรี่ พี่ก็ได้ทำ
ผม
อยากจะเจอกับคนที่เขารักงานของเราอยากเรียนรู้กับเราพี่ก็ได้ทำในการเปิดเวิร์กช็อปเสาร์อาทิตย์ที่นี่
มีมีนักเรียนมาเรียนด้วย
มีนักเรียนค่ะมีมีนักเรียนประจำกันตอนนี้ก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็
อื ม
อันนี้ก็เป็นอีกอีกหนึ่งวิธีที่สามารถเลี้ยงชีพได้จริงๆคือบางทีเราขายงานไม่ได้แต่ว่าเรามีเรื่องอื่นให้ทำเสมอที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเปิดสอนทำกิจกรรม
อ๋อ คือรายได้เสริม
ถูกต้องแล้วก็อยู่ได้พี่ก็ยังมีมีฝันว่าอยากเขียนหนังสือ
อื มครับผม เขียนหนังสือ
ก็ได้ทำแล้วไปเล่มหนึ่งหนังสือชื่อคเนศศิลป์จินตนาการ คือเวลาที่ฝันอะไร ปักธงความฝันแล้วลุยจะทำได้เสมอค่ะพอเล่าเรื่องความฝันไปหลายก้อนแล้วเนี่ยวันนี้พี่ก็มีความฝันใหม่โผล่มาอีกหนึ่งฝัน
อะไรเอ่ย
ฝันว่าจะได้ทำงานร่วมกับศิลปินในดวงใจสองคนนี้
ไอ้ยะอ๋อ
ยะ จะทำให้ฝันพี่เป็นจริงไหมคะ
อืมหายใจลึกๆเลย
อ่ะเราไปลุยกันเลยเนาะ
ได้พี่
มาขอกี้มีไฟหน่อย
เย้ไป
โอเ
โอเค
เย้ไป
ค
ไปลุยกัน
ไปเลยครับ
ถึงเวลาที่จะต้องร่วมกันลงมือถ่ายทอดงานศิลปะเพื่อเป็นที่ระลึกกันหน่อยแล้วครับ มาดูกันว่าศิลปินทั้งสามคนเมื่อได้ร่วมแรงร่วมใจกันแล้ว ผลงานจะออกมาเป็นอย่างไรกันบ้าง
เป็นเกียรตินะครับ วันนี้จะได้มาประชันฝีมือกับพี่ถือว่าเป็นพี่สาวเพราะจบจากรั้วเดียวกัน ก็ตื่นเต้นเหมือนกันขนาดที่จับพู่กันมาบ่อย เพราะเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เขาจะให้ทำอะไร ก็เดี๋ยว ด้วยความสามารถผมมันก็มีไม่ค่อยมากหรอก แต่ผมเอาไว้อยู่แล้ว ครับผม
ตอนนี้ผมคิดว่า เราสองคนได้เวลา สร้างผลงานร่วมกับพี่ท่านแล้วครับ ตื่นเต้นมาก
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่จะชวนทั้งสองหนุ่ม เอาความรู้สึกของเรา ซึ่งวันนี้เราอาจจะมีความรู้สึกใกล้เคียงกันก็ได้ เราเอามารวมกันในเฟรมผืนเดียวกัน อันดับแรกก็คือเราต้องมาตีโจทย์ก่อนว่าความรู้สึกของเราวันนี้เป็นสีอะไร แต่ละวันเราจะมีความรู้สึกที่แตกต่างสีกันนะคะในวันที่เราเศร้าความรู้สึกหรือตัวเราอาจจะเป็นสีม่วง
อือฮึ
วันที่เรามีความสุขเราอิ่มบุญอาจจะเป็นสีขาว ของพี่วันนี้พี่รู้สึกถึงความสบายใจ ถึงความสุข ถึงการได้เจอคนดีๆสองคนแล้วเรารู้สึกว่ามันอิ่มในความรู้สึก
โอเค
ของพี่นะคะ สีของพี่วันนี้เนี่ยจะออกอารมณ์เขียว
เขียว
เขียวคือความเป็นมิตร ความสดใส พลังบวก
อือฮึ
เหลืองก็เช่นกัน เหลืองคือรอยยิ้ม คือความสุข คือการให้ค่ะของพี่มีสองสีนี้ค่ะ
ได้
ของผม
ของคุณเอกสีอะไร
ของผมจะเป็นสีออกแนวโทนน้ำเงินม่วงมาก
น้ำเงินม่วง
ฟ้าประมาณ
ถ้ามีสีม่วงเนี่ยแสดงว่าแอบมีลบหน่อยๆอาจจะง่วงนอน หรือเหนื่อยหรือเพลีย หรือเปล่าคะ
ไม่รู้จะเป็นผมเป็นความชอบส่วนตัวก็คือสีม่วงมันใครบอกว่าสีขาวเป็นสีที่สว่างที่สุดไม่ใช่นะครับเป็นสีม่วงที่สว่าง
แล้วสีม่วงก็ให้ให้ความรู้สึกได้หลากหลาย เป็นความรุ่งโรจน์เป็นความลึกลับนะคะเป็นความเพลิดเพลินได้หลายอย่าง
ผมนะครับผมชอบธรรมชาติผมชอบสีเขียว แต่เอ๊ะเดี๋ยวมันจะซ้ำกับพี่แต่ก็เขียวเหมือนกันแต่ผมจะหาลูกโดด
โอเค ไปเลย
อ่าสีเขียวนี่
โอ้โห
ด้วยด้วย
ค่ะ
อย่างนี้ผมเลือกสีส้มอีกนิดนึง
โอ้
เดี๋ยวผมไปหาตัวเชื่อมให้
สีส้มคือ
เป็นยังไงเอ่ย
ความพราวความตื่นเต้นความสนุกความรู้สึกกระฉับกระเฉง อย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
เป็นอย่างนั้นจริงๆ
ใช่
แล้วแล้วโจทย์ตอนนี้นะคะตอนแรกพี่กังวลว่าสีม่วงเนี่ยจะโดดกว่าเพื่อน
ไม่แล้ว
ตอนนี้ยกให้สีส้มนะคะแต่เราจะทำยังไงให้
ให้มันอยู่ได้
ทุกสีอยู่ด้วยกันได้
อยู่ได้
มาอีกที่
กิฟต์ไฟ
<laughs> อีกที่
กิฟต์ไฟ
โอเค ลุย
ความคิดสร้างสรรค์คือการกระทำในลักษณะต่างๆ เพื่อให้เกิดสิ่งแปลกใหม่ โดยอาศัยจินตนาการ เพราะสิ่งมีชีวิตเท่านั้นที่จะมีความคิดอย่างสร้างสรรค์ได้ ซึ่งถือเป็นความสามารถทางสติปัญญาแบบหนึ่ง ที่จะคิดได้อย่างหลากหลายรูปแบบโดยไม่มีขอบเขต เพื่อเป็นการพัฒนารูปแบบจากสิ่งเดิมๆให้ดีขึ้น จนทำให้เกิดผลงานที่มีลักษณะเด่นเฉพาะตน
ครับวันนี้ผมดีใจมากนะครับที่มารู้จักกับพี่แจงนะครับพี่สาวคนสวยของผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวความคิดของแกหรือการดำเนินงานของแกต่างๆคล้ายๆกับผมไม่ว่าจะการผ่านอุปสรรคต่างๆหรือแนวความคิดและอีกอย่างที่ผมภูมิใจมากเกี่ยวกับแนวความคิดของแกไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือเทคนิคต่างๆของด้านสีอะคริลิก และผมก็ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับพิฆเนศหลายๆอย่างที่ผมยังไม่เคยรับรู้มาก่อนว่าพิฆเนศมันเป็นแบบนี้แบบนี้และได้ความรู้จากพี่เขามากมายนะครับแล้ววันนี้ผมก็ดีใจมากที่มารู้จักตัวตนของพี่เขาจริงๆและลึกซึ้ง
ดังนั้นการสร้างงานศิลปะที่เกิดขึ้นจากการใช้จินตนาการ นอกจากจะเป็นช่องทางหนึ่งที่ให้มนุษย์ได้แสดงออก ปลดปล่อยความรู้สึกนึกคิด และสร้างความประทับใจ เพื่อบอกให้ผู้อื่นได้รับรู้ความในใจของตนเอง ซึ่งนั่นก็ถือว่าศิลปะเป็นศาสตร์หนึ่งที่มีบทบาทสำคัญมาตลอดในการพัฒนาทางจิตใจและสังคมครับ
วันนี้ผมรู้สึกประทับใจมาก ที่ได้เห็นรอยยิ้มหรือเสียงหัวเราะจากพี่สาวคนนี้ เสียงรอยยิ้มหรือหัวเราะ ของพี่สาวคนนี้นะของเขาบ่งบอกว่าเขาว่าตอบโจทย์ความต้องการของชีวิตเขาเอง เพราะฝันของคนเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ขึ้นอยู่สองอย่างครับ คือฝันที่แรง กับใจที่เด็ดเดี่ยว และผมมองว่าท่านผู้ชมจะมีความฝันและรอยยิ้มเดินคู่กันไปเหมือนอย่างพี่สาวของผมคนนี้นะครับ
สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะคเนศศิลป์จินตนาการก็อย่างที่เล่าไปว่าเป็นความฝันอย่างหนึ่งเชื่อว่าหลายๆคนก็มีความฝันที่อยากจะทำหนังสือนะคะ ในฐานะคนทำงานศิลปะเป็นความภูมิใจนะคะที่เราสามารถบันทึกเรื่องราวที่เราได้เพียรทำไว้ไว้ในหนังสือเล่มหนึ่งเวลาที่เราจากไปแล้วเนี่ยเขายังทำงานเขายังบอกเล่าเรื่องราวให้คนที่มาหยิบจับหนังสือเล่มนี้ได้อยู่ที่ประทับใจอีกอันหนึ่งคือในในเนื้อหาของของเรื่องเนี่ย จะมีงานเขียนบทความเข้าไปด้วยเป็นบทความที่เขียนเชิงให้กำลังใจเรียกพลังตัวเองบทความเหล่านี้เขียนมาในสภาวะที่ตัวเองบางทีท้อหรือลบอยู่โมเมนต์เหล่านี้เนี่ยสามารถเขียนงานเหล่านี้ออกมาได้อย่างเช่นภาพนี้นะคะเป็นเรื่องของพระคเนสานีซึ่งเป็นปางอวตารหนึ่งซึ่งวรกายในตำนานท่านเป็นสีเขียวแจงก็เลยเขียนบทความด้านนี้ว่าในวันที่คุณเป็นสีเขียว เราจะมีความสดชื่นเรามีความเบิกบานเรามีความสุขในการแก้ปัญหาและก็จัดการแจงก็จะบอกคนที่อ่านว่าถ้าวันไหนที่คุณเป็นสีเขียวให้คุณเอาสีเขียวนั้นไปจัดการกับปัญหาและสิ่งที่ค้างคาให้มีความสุขอย่างที่สีเขียวทำงาน
วันนี้ผู้กันเบอร์เล็กทั้งสองคนก็ได้รับประสบการณ์ดีๆ อีกครั้งหนึ่ง ในการเรียนรู้ศิลปะแบบใหม่ๆ กับงานศิลปะสื่อผสม เพื่อนำไปปรับใช้กับงานศิลปะของตนเองต่อไป เพราะศิลปะควบคู่กับจินตนาการ
เก็บกระเป๋า
และจินตนาการก็ควบคู่กับโลกใบเล็กใบนี้ด้วยครับ
เดินทาง จุดหมายไม่ว่าใกล้หรือไกล ออกไปค้น
ครับวันนี้ผมหวังว่าท่านผู้ชมคงได้อะไรดีๆจากพี่สาวของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวความคิด
ออกไปหา สำรวจเป็นทั่วฟ้า
อารมณ์หรือแนว
เมืองไทยของเราจะอยู่ตรงนั้นตรงนี้
การทำงานของพี่สาวของผมนะครับ
และเราสองคนต้องต้องขอขอบคุณพี่สาวคนสวยที่ให้เรามาทำกิจกรรมร่วมกันโดยมีศิลปะเนี่ยเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์พวกเรา แล้วก็หวังว่าโอกาสหน้าเราสองคนอ่ะจะได้มาทำกิจกรรมร่วมกันกับพี่อีก แล้ววันนี้รายการตะลอนศิลป์ก็หมดเวลาลงแล้ว และเราสามคนต้องต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ไหนพร้อมลุยไปทุกแห่งนำเรื่องราวที่น่าเรียนรู้
บ๊ายบาย
เปิดโลกแห่งศิลปินทั่วแดนตลอนศิลป์ เส้นทางนี้ อีกยาวไกล แดดทอแสงร้อนแรงเพียง